สาขาออกแบบผลิตภัณฑ์ คณะศิลปะและการออกแบบมหาวิทยาลัยรังสิตจัดแสดงผลงาน Art Thesis Exhibition 2013 กับงานที่มีชื่อว่า ผลิภัณฑ์ มาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปดูผลงานของเพื่อนๆกันนั้น ไปดูพิธีเปิดงานกันก่อนค่ะ
ค่ะ แล้วก็บัดนี้นะคะ ได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะ ดิฉันขอเชิญผู้แทนนักศึกษากล่าวรายงาน และวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
คณะศิลปะและการออกแบบ มีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม คุณกฤษณา รวยอาจิน ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการศิลปนิพนธ์ของนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์ คณะศิลปะและการออกแบบมหาวิทยาลัยรังสิตรุ่นที่ 23
ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างจริงใจที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ และที่สำคัญขอขอบคุณนะคะทางท่านคณบดีท่านคณาจารย์ และก็น้องๆนักศึกษาทุกท่านที่ได้ให้โอกาสดิฉันได้มาสัมผัสกับงานดีๆนะคะของทุกท่านในวันนี้ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป โลกแห่งการแข่งขันมันเริ่มมากขึ้นมากขึ้น การแข่งขันมากขึ้นเนี่ยเราขายของเหมือนคนอื่น แน่นอนเป็นไปไม่ได้ การตัดสินใจของผู้ซื้อมีการทำการสอบถามแบบสอบถามทั่วโลก การตัดสินใจการเลือกซื้อสินค้า ปัจจัยสำคัญที่สุดมาจากรูปแบบ ใครบอกเรื่องราคาไม่ใช่เลย ราคายังเป็นส่วนรอง สิ่งที่ทำให้คนที่สะดุดตาในสินค้าเนี่ยมาจากเรื่องรูปแบบมาก่อนเลย สินค้าที่วางอยู่บนเชลฟ์มากมาย คนที่จะเดินไปหาเนี่ยคือไปหาของที่มีการพัฒนารูปแบบหรือมีรูปแบบต้องตาต้องใจ เพราะฉะนั้นในยุคของการแข่งขันเนี่ยแน่นอนเรื่องของงานออกแบบเป็นเรื่องที่สำคัญ
และงานนี้ได้รับเกียรติจากคณบดีคณะศิลปะและการออกแบบร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนๆอีกด้วย เราไปถามที่มาของงานนี้กันค่ะ
ผลงานในวันนี้คือผลงานแสดงนิทรรศการศิลปนิพนธ์ของนักศึกษาสาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์ Product Design รุ่นที่ 23 ของคณะศิลปะและการออกแบบมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ โดยปกติแล้วในหลักสูตรการเรียนการสอนตลอด 4 ปีที่ผ่านมานักศึกษาจะต้องแสดงศักยภาพผลงาน Senior Project ซึ่งเป็นงานชิ้นสุดท้ายหรือเราเรียกว่า Thesis นะคะซึ่งเป็นประมวลความรู้ทั้งหมดจากที่ได้เรียนมาตลอดหลักสูตร เรามาแสดงออกเป็นผลงาน ชิ้นสุดท้ายนะคะเพื่อที่จะแสดง ศักยภาพและความสำเร็จของเขาจากเวลาที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมานะเด็กๆสมัยนี้จะจับเทคโนโลยีเยอะมาก เพราะฉะนั้น การที่เราได้ทำทุกอย่างด้วยมือของเขาเนี่ยเขาจะยังคงรักษาความเป็นฝีมือช่างและความละเอียดอ่อนตรงนั้นอยู่ ซึ่งตรงนี้จะต้องมีในหลักสูตรทุกๆหลักสูตรในระดับปริญญาตรีนะคะรวมทั้งความคิดสร้างสรรค์ซึ่งเราถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก เราสอนให้นักศึกษาคิด ไม่เพียงแต่ว่ามองแค่หน้าที่ใช้สอยหรือความงามเวลาเราออกแบบผลิตภัณฑ์หนึ่งชิ้น แต่ให้นักศึกษาคิดถึงความหมายหรือสิ่งสำคัญที่เขาจะในเบื้องหลังการออกแบบชิ้นนั้นเนี่ย product ชิ้นนั้นหรือผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นเนี่ยว่าเขาสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงสังคมในทางที่ดี เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมต่างๆ ซึ่งเป็นความหมายที่สำคัญในเบื้องหลังการออกแบบผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นนะคะที่คณะก็ใช้คำว่า crafting culture ซึ่งหมายความว่าการออกแบบเนี่ยมันมี ความสำคัญที่ยิ่งใหญ่ถึงขนาดที่เรียกว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของผู้คนได้
และตอนนี้ได้เวลาไปดูผลงานของเพื่อนๆกันแล้ว แต่ว่าจะเป็นผลงานอะไรและเพื่อนๆจะมีแนวคิดยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ชื่อวัชรสกุลหลีเกษมนะครับ เป็นนักศึกษาม.รังสิตชั้นปีที่ 4อันนี้ก็ทำเป็นเกมนะครับ ก็คือเป็นเกมที่ถูกจัดวางในรูปแบบ decoration ก็คือ เป็นการนำมาจัดวางรูปแบบเกมกระดานที่เล่นได้ทุกที่ครับ เป็นการสร้างเส้นทางให้กับแรงโน้มถ่วงครับ โดยการเป็นการปล่อยลูกเหล็กให้ไหลลงมาตามแผนที่ที่เราสร้างขึ้นนะครับ ขั้นตอนนะครับก็คือทุกอย่างก็คือจะถูกออกแบบมาโดยใช้แผนที่แค่ตัวเดียว แต่ว่าเป็นการเรียงต่อกันที่ทำให้ผู้เล่นได้ใช้กลยุทธ์ในการวางแผนในการคิดในการเล่นเกมครับ เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มันเป็นเกมที่เล่นได้ง่าย แล้วก็เข้าใจง่าย ช่วยเสริมสร้างทักษะความคิดแล้วก็ความจำอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นเกมที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัย เป็นการเชื่อมปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพิษณุหทัยพันธลักษณ์ครับ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาออกแบบผลิตภัณฑ์ คณะศิลปะและการออกแบบมหาวิทยาลัยรังสิตครับ ก็ผลงานของผมชื่อว่า Real Up ครับ เป็นอุปกรณ์เสริมกล้องสำหรับ iPhone ครับ มันก็คอนเซปต์มันมีอยู่ว่าปัจจุบันคนนิยมถ่ายรูปด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือมากขึ้นครับ แต่ไม่ได้อารมณ์ความรู้สึกของกล้องที่แท้จริงครับ ก็เลยอยากทำอุปกรณ์เสริมที่สามารถนำอารมณ์เหล่านี้กลับมาสู่กล้องได้ครับ แนวคิดของผลงานชิ้นนี้ก็คือเริ่มมาจากผมได้ดูรูปถ่ายจากกล้องที่มาจากโทรศัพท์มือถือเรื่อยๆครับ ซึ่ง ช่วงหลังก็เริ่มจะมีแอปพลิเคชันที่สามารถจำลองรูปแบบของฟิล์มต่างๆนะครับ มันก็ใกล้เคียงกับฟิล์มจริง ๆ มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยคิดว่ามันคงสนุกดีถ้า ทำให้มันหน้าตาเหมือนกล้องฟิล์มไปเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววนิชาเวชวงศ์วรรณนะคะ ชื่อเล่นชื่อลูกแพรค่ะ ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยรังสิตคณะศิลปะและการออกแบบค่ะ ก็ผลงานนะคะ วันนี้ที่มาโชว์ก็เป็นผลงาน thesis นะคะ ก็ที่ทำก็เป็นกระเป๋าชุดกระเป๋านะคะ เครื่องหนังจากหนังแท้โดย ระบบงานฝีมือโดยใช้มือเย็บทุกอย่างเลย ก็คือแบบส่วนประกอบทุกอย่างก็จะติดด้วยมือเย็บด้วยมือหมดเลยค่ะ ก็แรงบันดาลใจนะคะ ก็เพื่อคนรุ่นใหม่ให้แบบอยากให้เขามาเห็นถึงคุณค่าของแบบงานฝีมือของคนไทยบ้างค่ะ
ครับผมสมประสงค์ศรีปัญญานะครับ
ผมทัศพล นุชเทศครับ
ครับเรามาจาก มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับสาขาออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับผลงานชื่อ Paraflex นะครับมาจาก Paramotor บวก Flexible นะครับก็คือเราจะเป็น Paramotor ที่ยืดหยุ่นต่อการปฏิบัติการนะครับจริงๆคือ เราจะทำการเหมือนยกระดับ Paramotor ให้เหมือนรถยนต์นะครับก็คือการผลิตทุกอย่างจะเป็นในเชิงอุตสาหกรรมทุก part จะสามารถแยกชิ้นส่วนได้เหมือนรถยนต์นะครับจะมีสามารถเอาไปทำ minor change ในอนาคตได้ทุกส่วนที่เสียหายสามารถเปลี่ยนได้ถอดเปลี่ยนเหมือนรถยนต์นะครับ
และนี่ก็เป็นผลงานดีๆ กับโครงการดีๆ ของเพื่อนๆ จากสาขาออกแบบผลิตภัณฑ์ คณะศิลปะและการออกแบบมหาวิทยาลัยรังสิตถือได้เลยว่างานนี้เป็นเวทีและการแสดงผลงานอีกก้าวหนึ่งให้กับเพื่อนๆ ได้ดีเลยทีเดียวค่ะสำหรับเพื่อนๆ หรือน้องๆ คนไหนที่ชื่นชอบการออกแบบในรูปแบบต่างๆ แล้วก็คณะศิลปะและการออกแบบมหาวิทยาลัยรังสิตก็มีหลักสูตรมากมายให้เพื่อนๆ และน้องๆ ได้เลือกเรียนอีกด้วยค่ะ